สวัสดีครับ วันนี้จะเล่น The House นะ เป็นเกมผีที่เก่าประมาณ ห้าหก ปีหรือ สิบ ปีก็ได้นะ โอเค ก็ผมเพิ่งเคยเล่นอยู่ป สอง แล้วก็ป สี่ เท่านั้นนะ โอเค กดเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะ จะพิมพ์ไป The House ถูกปะวะ แล้วเนี่ย มันยังไงอะ โอ้ จังหวะ คือมันจะมีทั้ง The House หนึ่งกับ The House สองนะ เล่นไหนเดี๋ยว กดเข้ามาไหนวะ นี่วะ โอเค น่ามาแล้ว ไม่ได้อะไรเนี่ย โอเค วันนี้ก็จะมา เล่น The House หนึ่งกันก่อนนะ แล้ว อีกอย่างหนึ่งค่อยต่อไปต่อไป ผมก็เป็นคนที่กลัวผีพอสมควรนะ โอเค กดเข้าไปแล้วตุ๊บ เจ็ดพัน กดเข้าไปแล้วนะครับ โอ้ น่าเสียงมาแล้ว ขอปิดเสียงแป๊บนึงนะ โอ้โห หลอนเลยทีเดียว อืม เข้าเกมแล้วกระตุกครับ เกมเน็ตนี่กระตุกจริงๆนะ โอเค ปิดเสียงพอสมควรแล้วนะ ขอโทษนะ มันกระตุก โอเค กดเข้าไปแล้ว อาจจะมองไม่ชัดกันนะ มาแล้ว มันมาแล้ว อันนึง อืมแบบนี้ก็ไม่ชัดจริง จะยิงโอเคนะ กดอะไรได้บ้าง ไม่ อ่าเด็กถือลูกบอลอะไรขอสำรวจ มีพ่อนะ และมี เด็กและเด็กผู้หญิงนะ แล้วก็แม่ใส่ชุดสีดำ สีดำนะ เมื่อกี้มีอะไรหล่นมา เห็นอยู่ไม่ได้ตาถั่ว ลุกได้ปะวะ ถ้าเราคลิก ไม่ชอบให้เราคลิกซ้ำนะ โอเค แล้วให้คลิกตรงไหนก่อน ทักษะเกมนี้ก็คือกดมัว ซึ่งมันจะมีทั้งหมดสี่ด่าน นั่นไง ไม่ได้มาโผล่นะ ผมจำได้ The House หนึ่งนะ มันจะมีฉากที่น่าตกใจนะ โอเค เราไม่พูด เรามาเล่น แมลงวันบอลน่าจะเหม็นน่าดูเลย ให้คลิกไหนวะ อืมนะเด็ก เด็กผู้ชายคนนี้ที่ถือบอลนะ ซึ่ง อุ้ย เฮ้ย โอ้โห เอ้ย เสียงหัวใจ ไม่คลิก อุ้ย ผ่านแล้วครับ อือหือ ห้องน้ำครับ หลังสอง จำได้ เอ้ามันไม่หายไปเหรอ อ๋อมีเสียงห้องน้ำมียาอันตรายนะ เห็นลูกกะโหลกแล้วนะ กดไม่ได้แล้วเหรอ เอ้ย แมวน่ะกูจะควบ นั่นไงมันมาแล้ว นี่นะ ทิ้งไม่ได้แล้ว ไอ้ยะ โอ้โหมีอะไร เอ๊ะ เอ๊ะยังเห็นตัวหนังสืออยู่เลยอะ แล้วถามว่า โอ้ มาคลิกตรงนี้นะ อุ้ย ไอ้ยะ เฮ้ย มาไหม กดไฟอุ้ย โอเค โอ้ผ่านแล้ว เห็นเงาไหมครับ Go to the ไอ้คำสอง รู้สึกจะด่านนี้นะ ที่ไม่น่ากลัวนะ นี่นะ วันที่ห้านะ วันนี้ อันนี้น่าจะเป็นแม่หรือพ่อเขาจางนะ โอ้โห โอ้โห ไม่ ไม่อยากเห็นภาพนี้เลย น่ากลัว แล้วให้คลิกตรงไหนวะ โอเคทั้งสองอันละ ตรงนี้มันมีเมาส์มีหนึ่งแล้ว สองแล้ว เฮ้ย ความรู้สึกตกใจไปน้อย เนี่ยเป็นด่านที่น่ากลัวเลยทีเดียว มันให้กระดาษแล้ว เออไอ้ยัง ไม่ตกใจไงนะที่นี้ มีสองอัน แล้วเสียงหัวใจมันมาเต้นอะไรตอนนี้วะ ชี้มันไม่ได้เลย เฮ้ย ปิดตาแป๊บ อุ้ย ยืนเป็นพี่น้องกันเลย หัวนี้เป็นพี่ครับไม่ใช่แม่ครับ เราน่าจะดูลักษณะนะ นะอ๋ออันนี้นะ หัวใจเต้นแรง จำได้ตามขยับได้ไม่ใช่วะ เราต้องมาเป็นดีเจนะ ไม่คลิกไม่ได้วะ อ่าเดี๋ยวเรา ปรับเสียงแป๊บ เล่นเสียงวิทยุ โอ้ย เดี๋ยวอาจจะมีคนเล่นมาแล้วหลายคนนะ ซึ่งผมเป็นคนหนึ่งอะที่ไม่ได้แตะ ตั้งแต่เล่นในช่องไม่ได้แตะเกมเน็ตพวกนี้เลยนะ เล่นเสียงเพิ่มขึ้นแล้ว ท่านผู้ชมได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะ อืม ทำอะไรได้อะทุกคนเนี่ย มันให้เกิดตรงไหนอะ ให้ อ่าขึ้นได้ละ โอ้โหเพลงให้มากเลยครับ เฮ้ยไอ้นั้นช่องอะไร ดูไม่ได้ อ่าขยับตาแล้ว อืม ลง โอ้จ้องหน้ามันไม่เฟี้ยวอะ พี่คิงไหนอ่ะ อ๋อไอ้ยะ อะไร อืมเราคลิกไปที่รูปลุงอะ ลุง เอ้าเจอปืน จึงหัวลุงได้ไหม ลุงมันหลอกว่ะ ลุงมันขี้อุ้ย แม่ง ติดตาแล้วอือหือ ลุงทำไมลุงไม่ยิงตัวตายวะ นั่นเนี่ยโอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ให้ฆ่าตัวตายนะเว้ย เห็นปืนไม่ทันไม่ยิงตัวตายวะ ซึ่งตอนนี้ใช้เวลาไปสิบนาทีนะ สวิตช์เปิดดิ มีอะไร อะไร I M ทู อะไรนะ อ่าได้เฉยครับ โอ้โหทำไฟแม่งเขาพัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้มีอะไรออกมาหน้านะเว้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ยยากปิด เปิดไฟครับ อือหือ ปิด อือหือโอ้โหครับ อืม โอเค นะ เจอใหม่ part หน้านะโอเค ซึ่งวันนี้ขอ คนที่อยากมาเล่นนะก็พิมพ์ได้เลยนะจะหาง่ายๆนะ โอเค เดี๋ยว part หน้า จะมารีวิวเกมนี้แหละไม่ไปไหน จนกว่าจะถึงตอนจบอ่ะ เรามาใหม่แล้วจะอัดจะลองอัดดูนะ งั้นแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ